ภารกิจนะครับผมอันนี้อธิบายค่อนข้างละเอียดนะมีการบอกภารกิจด้วยนะครับผมนะฮะหน่วยอัลฟาวันนะต้องขายหนังสือนะครับผมหน่วยเดลต้านะต้องแนะนำหนังสือให้ลูกค้านะครับผมหน่วยฟ็อกนะฮะต้องรับผิดชอบในการจัดหนังสือนะครับผม
เดี๋ยว ๆ ๆ ไม่เห็นมีเขียนเลยอะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะ <coughs> ก็คือเอาง่ายๆคุณต้องขายหนังสือแนะนำหนังสือรับผิดชอบในการจัดหนังสือนะฮะคอยเติมหนังสือนะครับผมหรือว่าไปทำงานแคชเชียร์ได้ดูแลลูกค้าอันเป็นที่รักให้เราได้นะครับผม
อืม
อืม
ภารกิจอื่นๆตามที่หัวหน้ามอบหมายนะฮะอ่า
ไหนคุณ คุณนะ ผมอยากให้คุณลองเทสต์เป็น เอ่อ สมมุติว่าคุณได้เข้าไปขาย อย่างเงี้ย สมมุติว่า
อะฮะ
โหกูต้องโรลเพลย์
คือ
ใช่ไหมเนี่ย
โรลเพลย์เลย
สมมุติว่าใช่ ๆ คุณต้อง โรลเพลย์แบบว่า
ว่าคุณมีคุณสมบัติในการเป็นพนักงานที่ดีหรือเปล่าที่จะเข้ามาทำงาน
โอ้โห อ่ะไหน
อาแบบว่า
Luckpim ได้
ทำเป็นเล่นนะ
ผมเป็นลูก ผมเป็นลูกค้านะ ผมเดินเข้าไปหาคุณ
อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวผ
โอเค
<clears throat>
มผมต้องทักก่อนใช่ไหมอาริชัยมาเซคุณเจ้าคอร์สไหนดีคะอันนี้เนื้อวากิว
เฮ้ยเดี๋ยว ๆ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 
<laughs> ใช่
เดี๋ยว
ๆ ๆ
ๆ ๆ ๆ กู กูอุตส่าห์จะใส่ <chuckles> เอาใหม่ ๆ ๆ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่
เรามาผิดร้านแล้วเปล่า
อ่า
เอาใหม่
สวัสดีครับ
อาตอนนี้กูเห็น
อ่าอ่าผมอ่า
กูเห็นมึงแล้วนะอา เดิน เดินเข้าไปแล้ว
เดิน อ่า
เอ่อ พี่ครับ พี่ครับ มีการ์ตูนเรื่องไหน เอ่อ แนะนำบ้างไหมครับ?
มึงก็เลือกดิไอ้เฮียก็อยู่เต็มหน้าร้านเนี่ยมึงก็เลือกดิ
อ้าว อย่างงี้กูใส่ตรงนั้นเลยนะอุ๊ย
มันมันยากมากหรือไงมึง
ๆพูดเล่น
มึงพลิกหนังสือดูอ่ะข้างหลังอ่ะมันมีเรื่องย่อมึงอ่านดิมึงมึงจะอ่านไหมไอ้เหี้ยไม่มึง
อ้าว ก็แบบว่าอยู่ดี ๆ เดินตัวเปล่ามาอยากซื้ออะครับพี่ เห็นคนซื้อเยอะ แต่ไม่รู้จะซื้อเรื่องอะไรดี พี่ช่วยแนะนำหน่อย
ไปบูธอื่นไปไปไปรำคาญว่ะไปบูธอื่นไป
อ้าว อ้าว อื้อฮือ เดี๋ยวกูใส่จริง ๆ นะเนี่ย หมายถึง หมายถึงเอาหนังสือใส่ถุง
<laughs> อ๋
อ๋
เออกู
อ
อ
ขโมย
โอเค
ขโมย
อืม <chuckles>
<laughs>
เอาใหม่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 
โอเค ฮะ เอาใหม่อีกแล้วเหรอ?
เออเอาใหม่เอาใหม่อ่ะอันนี้ดีๆแล้วนะนี่ดีๆแล้วนะสาธิตให้เด็กๆดูนะผม
เกมเมื่อกี้ไม่นับนะ เอาใหม่สามสอง
อ่าโอเค
หนึ่ง แอกชัน
เออ พี่ครับมีหนังสือการ์ตูนช่วงนี้อะไร เขาฮิตเรื่องอะไรกันอะครับ
อู้ช่วงนี้นะครับผมน้องนะน้องต้องตามหนังสือที่ตามอนิเมะมาอยู่เลยนะครับผมช่วงนี้เนี่ยทางบูธเรามีพิมพ์หนังสือเรื่องเอ่อหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนที่เอ่อกำลังเป็นกระแสมากๆเลยนะครับเอ่อสามารถซื้ออ่านได้นะตอนนี้เนี่ยจะมีเล่มหนึ่ง
ช่วงเนี้ย
สอง สามที่ยังไม่ได้พิมพ์มานะครับมีเล่มสี่ตอนนี้พิมพ์มาอยู่นะครับผมน้องสามารถซื้อได้แต่มีเล่มเดียวในในบูธนะตอนนี้นะน้องจะเอาหรือไม่เอาครับ
อืม อืม กูเล่นยังไงให้มันฮาดีวะ <chuckles>
<laughs> เราต้องเล่นให้ฮาด้วยเหรอ
ไม่เอาแบบจริงๆจังๆเลยดิเอาจริงๆจังๆเลยสิโถ
เอ่อ ก็เอา เอามาเลยครับ หนึ่ง เล่ม อืม หนึ่งเล่ม
อา
อ่าหนึ่งเล่มนะครับผมน้องรับนะฮะโอเคแล้วน้องเชิญไปจ่ายตังค์ที่ด้านนู้นนะครับผมหรือน้องจะมีเล่มอื่นนะอยากเอาเล่มอื่นที่แนะนำให้ได้นะครับ
อืม
มึง
อืม คือตอนนี้ผมมีงบอยู่
ลืมมึงมึงลืมโพรโมต
สามร้อยอะครับ คือมีแนะ มีเล่ม หนึ่ง เรื่องไหนแนะนำ ให้ผมไปเปิดเรื่อง story ใหม่บ้าง
อ่าถ้าเขา
ลิ้นพันกันแล้ว
ถ้าเขาถามถ้าเขาถามถึงเล่มแรกนะครับผมที่แบบว่าเอ้ย เล่มแรก แอล ซี เล่มแรกมาซึ่งข้อมูลนะตรงเนี้ยจริงๆเราจะมีน้อยนะเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้เนี่ยคนที่เป็นพนักงานต้องไปทำงานทำการบ้านมาด้วยนะว่าแบบเอ้ยเรื่องไหนน่าอ่านเรื่องไหนไม่น่าอ่านอ่ะสมมติถามมาเล่มหนึ่งเรื่องไหนน่าอ่านนะผมผมก็จะแบบถ้าคุณแบบไม่ได้เก็บข้อมูลมาจริงๆผมมีวิธีแก้สองทางเดินไปเรียกพี่
อือ
ที่เขาเป็นประจำบูธอยู่แล้วอ่ะที่เขาเป็นแบบพี่สตาฟหลักอยู่แล้วอ่ะ ที่เขาคอยคุมเราอีกทีมาคุย แต่วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบเราเพราะว่าเหมือนกลายเป็นแบบอ้าวไอ้เชี่ยกูจ้างมึงมาแต่มึงก็มาพึ่งกูอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือหยิบโทรศัพท์มานะครับผมเปิดเข้าเพจ luckpim ดูหนังสือเรื่องไหนที่แบบว่า
อืม จริง อือ
เอ่อน่าจะซื้อแล้วก็ดูลักษณะลูกค้าถ้าเป็นผู้หญิง ปกผู้ชายแนะนำถ้าเป็นผู้ชายอ่ะปกผู้หญิงแนะนำไปนะฮะถ้าเป็นไอเกมอ่ะปกนี้มีเด็ก
อา
คุณเกมครับ
อ้าว
เรื่องนี้เนี่ยมีโลลิขึ้นหน้าปกนะฮะอ่าแต่ถ้าคำถามที่ผมจะแนะนำเลยนะสมมติมีคนที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยแบบเดินเข้ามาแบบ
อะไรวะ
อ่าสมมติคุณเกมถามผมว่าเออมีเรื่องไหนที่แนะนำไหมครับอ่ะลองถาม
อ่า พี่ครับมีเรื่อง อ่า เรื่องไหนแนะนำผมบ้างไหมครับ ผมเพิ่งจะ เพิ่งเข้าวงการ เอ่อ มังงะมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะ จะซื้อเรื่องอะไรดี
การ์ตูนที่น้องเคยอ่านมาทั้งหมดหรือว่าเคยดูมาทั้งหมดเนี่ยน้องชอบการ์ตูนเรื่องไหนช่วย list ชื่อมาให้พี่สักเรื่องสองเรื่องได้ไหมครับ
เออ ชอบไอ้ ไอ้ Slime อะครับ Slime
อ่าสลามถ้าเขาพูดสลามมาปุ๊บโอเคเราติ๊กอย่างแรกเลยต่างโลกอ่ะต่อครับเออมีเรื่องไหนที่ชอบอีกบ้างไหมครับ
อืม เอ่อ มีเรื่อง เอ่อ ค่ายมันมีอะไรอีกวะเนี่ย เดี๋ยวนะ
ไม่เอาค่ายอื่นเลย
เอ่อ
เอา
เอาของค่ายอื่นเลย
ค่ายอื่นก็ได้ ค่ายอื่นก็ได้
เออ ผู้กล้าโล่ อะไรแบบเนี้ยอะครับ
อ่าผู้กล้าโลโอเค hardcore นิดๆอ่า
อ้าวอีก <laughs> อาต่อ
ครับโลลิมีทุกเรื่อง มีอะไรอีกวะ
โลลิก็ได้นะ
อ่าโลลิโอเคติ๊กปึ๊บอ่า
เอ่อ อ่านึก
ขีดเส้นใต้ใหญ่ ๆ นะ โลลิอะ
นึกไม่ออกแล้วอะ ช่วงนี้ไม่ได้ดู <chuckles>
อ่าโอเคโอเคมีประมาณสามเรื่องนี้นะครับผมมีเป็นสลามนะครับผมมีเอ่อผู้กาโลนะครับผมแล้วก็อ่าอีกหัวข้อหนึ่งก็คือโลลินะครับผมถ้าตามคอร์สนี้นะผมที่น้องได้บอกพี่มานะครับผมก็จะมีเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพมาบูธเด็กอยู่ข้างๆนะผมเดินไปซื้อได้นะฮะ
อ้าว ขายข้าง ๆ อีกแล้ว
<laughs>
<chuckles> อืม
สรุปมึงเป็นพนักงานของอันไหนวะ
<laughs>
ขายข้าง ๆ เฉยเลย
อ่ะก็ประมาณนี้คือเก็บข้อมูลลูกค้ามาก่อนถ้าสมมติลูกค้าแบบไม่รู้จริงๆเก็บข้อมูลมาแล้วเราก็มาพิจารณาดูว่าเฮ้ยเรื่องไหนต่างโลกเรื่องไหน hardcore นิดๆเรื่องไหนมีโลลิอ่ะลองดูภายในค่ายของเราดูนะผมว่าเออมีเรื่องไหนที่จะนำเสนอให้ลูกค้าหรือเปล่าอันนี้เป็นการ
อืม
เออเป็นงานขายงานบริการเริ่มต้นนะที่ผมได้เรียนรู้มาเอ่อในชีวิตผมนะครับผมอันนี้ที่ผมเจอมาเนาะอ่ะ
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้แนะนำให้ฟังกันเฉย
เรา เรา เราลืมบางอย่างไปครับ
ๆอะไรครับ
ลืมอะไรเหรอ
เราเราลืมโพรโมชันในการซื้อแต่ละรอบครับ อาจจะต้องแบบว่าพูด พูดให้ลูกค้าแบบว่า ถ้าพี่ซื้อครบประมาณนี้ พี่จะได้ของรางวัลมีชิ้นนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
ๆ นะอะไรอย่างเงี้ยอา เราต้องบอก อันนี้จริง ๆ มันเป็นโพรโมชันน่ะ มัน มัน มันก็ต้องขายหน่อยอะ เพื่อแบบว่าดึงกำไรลูกค้าแบบ เฮ้ย ถ้าพี่ซื้ออีกนิดหนึ่งพี่ได้ของรางวัลเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่คือเอาง่ายๆนะ
อืม ก็ ที่ซื้อทั้งเซตอะไรเงี้ยนะ
อืม
หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบว่า เอ้ย งานพวกนี้เนี่ยมันก็แค่งานขายก็แค่บอกแนะนำเฉยๆ แต่จริงๆ ให้คุณมองตัวเองไว้เลยนะผมว่าคุณกำลังจะเป็นพนักงานขายตรงคนหนึ่งนะครับผม ถ้าเป็นพนักงานขายตรงใช่ไหมเขาก็จะบอกเนี่ยถ้าพี่ทำยอดได้เท่านี้นะยศพี่เนี่ยจะขึ้นเป็น
อืม
diamond ขึ้นไปเป็นแบบระดับ gold ระดับอะไรเงี้ย เหมือนกันนะ
Silver Platinum
เออ เหมือนกันนะ คุณก็แบบอย่างนี้เลยเนี่ยพี่ถ้าพี่ซื้อครบห้าร้อยนะพี่จะได้ไอ้นี่ ได้ปฏิทิน แต่ไม่ครบปีนะพี่ มันมาแค่ครึ่งเดียว
<laughs> โคตร โคตรแขวะ
<laughs>
<laughs> ได้ปฏิทิน แต่ไม่ครบปี <laughs>
<laughs>
<laughs> ทำไมกูต้องล้อเขาวะเหี้ยกูจะจริงจังหน่อยก็ไม่ได้เลยนะเหี้ยเอ้ยกูเนี่ย
เออ อ้าวมันคือเรื่องจริงแหมเราก็ไม่ได้พูดเสียหน่อยค่ายไหน
อ่า อ่ะพี่จะได้ปฏิทินนะพี่แต่ถ้าพี่ซื้อครบ
ถึงจะรู้ๆกัน
หนึ่งพัน บาทเนี่ยพี่จะได้ทั้งปฏิทินและพี่ก็จะได้สมุดโน้ตด้วยนะพี่แต่แต่แต่ถ้าพี่ซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ได้ปฏิทินได้สมุดโน้ตได้กระเป๋าแถมพี่ได้หมุนกาชาด้วยตั้งสามรอบเอาไหมครับพี่
อา
อ่า
อืม
กูจะไม่เอาตั้งแต่ปฏิทินไม่ครบปี
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
เออเออ
เฮ้ยอย่างชอบจริงๆนะฮะ
เอออย่างชอบเลยว่ะ
<laughs>
ไอ้กัดแสบมากเลยอะ
เออ
อ่ะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมก็งานขายนะฮะประมาณนี้เนาะ
ครับ บ๊ายบาย อ้อ